สวัสดีครับ ก็กลับมาต่อกันที่เกม No Man's Sky ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ยังคงอยู่ในโหมด Expedition ครับ ซีซั่นที่สอง เป็นซีซั่นเอ่อต้องบอกว่าเป็นโหมด Expedition ซีซั่นที่เอากลับมาให้เราเล่นกับกันอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยใน อี พี นี้จะเป็นเฟสสุดท้ายนะครับ เฟสที่ห้ากันแล้ว ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ไปดูในส่วนของภารกิจกันนะครับ เข้าไปในเมนู Expedition ครับ แล้วก็เลือกเป็นเฟสที่ห้าครับ เฟสนี้นะครับ เท่าที่ดูในส่วนของภารกิจครับก็ภารกิจแรกนะครับ ตรงไปยังจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่ห้าครับ ส่วนภารกิจอื่นๆนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเราจะดูไม่ออกครับ เพราะว่าเหมือนภารกิจเนี่ยถูกเข้ารหัสเอาไว้ นั่นหมายความว่าในเฟสนี้เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดที่ห้านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ทำการพินในส่วนของ quest ภารกิจนี้ครับ ที่เหลือน่าจะทำอะไรไม่ได้ครับ ผมเห็นคำนี้น่าจะหมายถึงโปโลหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเอ่อไม่รู้ว่ามันจะเป็นคำใบ้หลอกหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นนาดาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ เป้าหมายแรกของเราคือการตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดที่ห้าครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่เป้าหมายจุดนัดพบจุดที่ห้านะครับ เอาละครับ แต่กลับมาตรงนี้นะครับ พอดีว่าผมเข้ามายังดาวเคราะห์ที่เป็นจุดเป้าหมายจุดที่ห้าครับ แล้วปรากฏว่าสภาพแวดล้อมภูมิประเทศที่นี่นะครับ เอื้ออำนวยต่อการหาในส่วนของจุดนัดพบจุดที่ห้าอย่างต้องบอกว่าอย่างง่ายดายมากครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีพวกต้นไม้พวกหินพวกอะไรพวกนี้มาบดบังทัศนวิสัยนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอในส่วนของตัวแท่นที่เป็นประตู portal เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาถึงได้อย่างง่ายดายครับ หาได้ง่ายด้วย ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เล่นมาตั้งแต่ที่จะต้องทำภารกิจในส่วนของการมายังจุดเป้าหมายต่างๆนะครับ กลายเป็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ง่ายที่สุดครับ เข้ามาเนี่ยเจอเห็นเลยชัดๆนะครับ โอเค แล้วตอนนี้สแกนเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ในส่วนของภารกิจนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ไปดูในส่วนของของรางวัลกันเลยดีกว่าว่า ภารกิจนี้จะได้ของรางวัลเป็นอะไรครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ nanite ครับ หนึ่งพัน nanite แล้วก็ในส่วนของไอเทมตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรนะครับ Historio Graphical Dosimeter Dosimeter นะครับ ประมาณนี้ก็ทำการกดรับมาก่อนเลย แล้วก็เนื่องจากว่ามันขึ้นแจ้งเตือนว่าภายในดาวเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันมีพวก Sentinel นะครับ ที่ค่อนข้างจะดุร้ายไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตั้งหลักบนยานนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของของที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Nanite นะครับ แล้วก็เป็นไอเทมตัวนี้ครับ ไอเทมตัวนี้เนี่ย เออเขาบอกว่าเอาไว้ใช้ในส่วนของการดึงหรือวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ย เออเกี่ยวข้องกับนาดาและโปโลด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่เราต้องใช้ในภารกิจต่อๆไปนะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปดูในภารกิจต่อไปกันก่อนเลย ภารกิจต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่ทำภารกิจแรกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปเนี่ยมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าเราจะต้องทำการเรียงลำดับตาม quest ไปเรื่อยนะครับ ไม่สามารถกระโดดไปทำภารกิจอื่นๆได้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นครับ โอเค มาดูที่ภารกิจนี้ครับ ภารกิจนี้คือการไปสังเคราะห์หรืออ่านเกี่ยวกับบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เอาตัวบันทึกที่เราได้เนี่ยไปให้นาดาครับ ก็ทำการพิมพ์ในส่วนของ quest ภารกิจนะครับ ภารกิจตรงนี้เขาบอกว่าให้เราไปทำการดึงข้อมูลครับ เนื้อเรื่องหรือบันทึกต่างๆ ของชาวเกรกคอแวกแล้วก็ไวคีนครับ แล้วก็ตรงนี้เอ่อใช้เครื่องมือในส่วนของ Historiographical Dosimeter นะครับ ก็คือตัวไอเทมที่เราได้มานะครับ อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ quest ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเราเนี่ยจะต้องกลับไปยัง Space Station นะครับ เพื่อทำการซื้อในส่วนของแผนที่ครับ เพื่อทำการหาในส่วนของโบราณสถานต่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเราต้องทำทุกเผ่าไหมแต่ว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ Space Station ก่อนเพื่อทำการซื้อในส่วนของแผนที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ Space Station ครับ จะได้อธิบายถูกครับว่าเราจะต้องซื้อแผนที่ประเภทไหนนะครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมมาถึงยัง Space Station แล้ว ภารกิจนะครับบอกให้เราเนี่ยไปทำการซื้อในส่วนของแผนที่นะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ร้านเดิมเลย รู้สึกว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราได้ใช้บริการในส่วนของเอ่อร้านขายแผนที่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสักนิดนึง พอดีว่าจะมาซื้อเนี่ยลืมเช็คในส่วนของ Navigation Data เลยว่ามีเพียงพอหรือเปล่าก็มีอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวครับสี่อัน เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปสี่อันครับ เอ่อต้องใช้ห้าอันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองใช้ไปก่อน ก็ตรงนี้นะครับ ให้เรามาทำการซื้อแผนที่ครับ เหมือนเดิมเลือกข้อที่สองนะครับ Exchange Specific Chart ครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถซื้อในส่วนของแผนที่โดยการใช้ nanite ได้นะครับ แต่ว่าแผนที่ที่เราได้เนี่ยจะได้แบบสุ่มนะครับ คือเราไม่รู้ว่าเราจะได้แผนที่ตามที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพยายามเก็บหรือหาในส่วนของ Navigation Data นะครับ แล้วก็มาทำการซื้อในหัวข้อที่สองครับ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอ ผมขอเอ่อคั่นเวลาสักนิดนึง ขอดูก่อนว่าภายในนี้เนี่ยมีให้เก็บไหม เหมือนจะไม่มีครับ เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น ก็ถ้าสมมติว่า เอ่อ ใครที่เข้ามายัง Space Station นะครับ แล้วเจอจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมสี ส้มๆหรือสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ในส่วนของเอ่อ Navigation Data ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเก็บเก็บหรือว่าทำการสำรวจมานะครับ โอเคมาต่อกันครับ ไม่มีก็ไม่มีครับ เอาเอาเอาเท่าที่ได้กัน ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาในส่วนของวิธีการไปก่อนครับ ก็เลือกในส่วนของข้อสองนะครับ แล้วก็เอ่อสิ่งที่เราต้องการนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวโบราณสถานนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่สี่ครับ ก็ตรงนี้เราสามารถซื้อได้สี่อันครับ ก็ก็ซื้อมาสี่อันครับ ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวเราค่อยเอ่อหาในส่วนของ Navigation Data มาซื้อเพิ่มอีกทีละกัน ก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวที่เราสามารถสำรวจหรือเก็บได้นะครับ ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้บ้างฝั่งนู้นบ้างคละเคล้ากันไปนะครับ ก็อย่างฝั่งนี้นะครับ จะให้เราสังเกตนะครับ เป็นลูกสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ เป็นสีส้มๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีเวลานะครับเอ่อสามารถหาโอ้ตรงนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกอันนะครับ ต้องเอ่อเสี่ยงดวงดูเห็นปะครับว่าอันนี้มันได้เป็น nanite แทน แล้วก็อีกหนึ่งอัน ก็ได้ในส่วนของ Navigation Data ครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ปะครับ เดี๋ยวลองดู แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ สีฟ้าเนี่ย มันจะเป็น nanite ซะส่วนใหญ่ครับ โอเค ได้ Navigation Data ครับ ก็น่าจะหมดครับ ได้เพิ่มมาอีก สามอันครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อเพิ่มอีกสามอันครับ เผื่อกันเหนียวครับ เผื่อมันไม่พอ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเอ่อการที่เราใช้ในส่วนของแผนที่เนี่ย และเราไปสถานที่ที่เป็นเป้าหมายแล้ว หรือว่าพิกัดที่เราได้แล้วเนี่ย มันจะสามารถใช้ได้ตรงๆเลยไหมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอซื้อเพิ่มให้มันครบเลยก็แล้วกัน เป็นตัวนี้ครับ อีกสามอัน โอเค ตอนนี้เรามีในส่วนของแผนที่นะครับ ที่เป็นประเภทเอ่อ Alien Category Data นะครับอ๋อไม่ใช่ครับ Cartography Cartographic นะครับ Data อันนี้จะเป็นในส่วนของประเภทการหาเอ่อโบราณสถานนะครับ เป็นสีม่วงๆอย่างนี้ ว่าแล้วลองใช้สักอันหนึ่งเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถหาพิกัดได้ไหม โอเค หาพิกัดได้หนึ่งจุดครับ ดังนั้นเราก็ทำการขับยานตรงไปยังพิกัดจุดที่เราค้นหาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่โบราณสถานเลยนะครับ เอาละครับ ก็เดินทางมาถึงดาวเคราะห์เป้าหมายแล้ว แล้วก็พิกัดเนี่ยตรงเป๊ะครับ ไม่ต้องมาตั้งหาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโบราณสถานจริงๆครับ ด้านล่างเหมือนจะเห็นเป็นโบราณสถานอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็อย่างก็แล้วแต่ครับ เราได้พิกัดด้านบนก็เข้ามาสำรวจที่ด้านบนครับ เดี๋ยวผมขอหาจุดจอดยานเหมาะๆสักนิดนึง โอเคครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตรงมายังโบราณสถานแล้ว ก็น่าจะให้เราขึ้นไปสำรวจครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเหาะขึ้นไปเลย จุดที่เราจะต้องสำรวจนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านในนะครับ ให้เราทำการเดินเข้าไปสำรวจนะครับ ตาม quest เนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้ในส่วนของเครื่องมือตัวนั้นเพื่อสังเคราะห์ในส่วนของเอ่อประวัติศาสตร์นะครับ หรือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตของแต่ละเผ่าพันธุ์นะครับ ก็ตรงนี้เอ่อโอเคครับ เมื่อเรามีในส่วนของเครื่องมือนะครับเอ่อมันชื่อว่าชื่อสั้นๆนะครับ Dosimeter หรือ Dosimeter นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูครับ จากปกติแล้วถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราจะมีให้เลือกตัวเลือกเอ่อสองหรือสามอันเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นช่วยในเรื่องของภาษาช่วยในเรื่องของเอ่อเนื้อเรื่องเรื่องราวที่ผ่านมาเราก็ออกนะครับ แต่ว่าการที่เรามีในส่วนของเครื่องมือ Dosimeter เนี่ยจะทำให้เรามีตัวเลือกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวครับ เพราะฉะนั้นเลือกเป็นข้อแรกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถสังเคราะห์ในส่วนของประวัติศาสตร์มาได้สักส่วนหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรา จะต้อง ตรงนี้ได้ Quicksilver ด้วยครับ อีก สิบห้า หน่วยนะครับ ก็ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับว่าเอ่อจากภารกิจเนี่ยเขาบอกให้เราทำการหาเก็กคอแวกแล้วก็ไวคีนแต่ว่าที่ดาวดวงนี้นะครับ ข้อมูลที่เราได้เนี่ย เอ่อจะอยู่ใน ดวงดาวที่เป็นของชาวไวคีนนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องทำการกระโดดข้ามไปยังระบบดวงดาวอื่นของเผ่าอื่นหรือเปล่า เพราะว่า ตรงนี้เดี๋ยวไปเช็คก่อนครับว่ามันขึ้นไหม ในส่วนของภารกิจครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งทับสาม นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอใช้อีกหนึ่งอันเพื่อทดสอบดูว่าเราจำเป็นจะต้องไปหาในดาวของเกรกหรือคอแวกที่เหลือไหม หรือว่าสามารถหาเฉพาะไวคีนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ขอใช้ในส่วนของแผนที่อีกสักหนึ่งรอบนะครับ พอดีซื้อมาเผื่อครับ โอเค เจอหรือเปล่า ถ้าเจอด้านล่างนี่หามากเลยครับเนี่ย เหมือนจะเจอหนึ่งจุดครับ อยู่ตรงนู้น โอเคครับ ก็เป็นคนละที่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะขับยานไปตรงนู้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะนับเป็นสองอันไหม หรือว่าจะยังคงนับหนึ่งอัน แล้วก็ต้องให้เราไปทำการเดินหาในส่วนของเผ่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเป้าหมายนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแท่งเสาเล็กๆครับ เออดูจากสัญลักษณ์เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันว่าในส่วนของภารกิจเนี่ยมันจะนับเพิ่มให้เราไหม คือถ้าไม่นับเพิ่มแปลว่าเราต้องไปยังระบบดวงดาวอื่นเลยนะครับ ที่เป็นของเผ่าพันธุ์อื่น โอ้มี โดรนบินมาแถวนี้ด้วยก็รีบสำรวจครับ เข้าเร็วออกเร็วเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือกหรือเปล่าครับ โอเคครับ มีตัวเลือกให้เราเลือกครับ เลือกข้อแรกเหมือนเดิมนะครับ เราก็ คอยมาลุ้นกันครับว่าเราจะสามารถได้ในส่วนของภารกิจเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โอเค หมายความว่าเราสามารถ ใช้ เอ่อ ต้องบอกว่าเราสามารถสังเคราะห์ข้อมูลนะครับ จากเผ่าพันธุ์เดียวก็ได้ครับ เพราะว่าภายในดาวดวงนี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นข้อมูลของไวคีนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำการพินในส่วนของ แผนที่อีกหนึ่งจุดครับ มีหรือเปล่าครับ ต้องรอลุ้น โอเคครับ ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกหนึ่งจุด จุดสุดท้ายครับ คิดว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายละ ก็ยังไงเดี๋ยวไปพบกันที่จุดเป้าหมายนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าจุดเดิมหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งก่อสร้างเหมือนเดิมค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ช่างมันครับ เดี๋ยวลองลงไปสำรวจดูครับ เดี๋ยวผมจะทำการจอดตรง ตรงนี้เลย โอเคครับ จะได้บินขึ้นไปเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้ทำขั้นตอนเดิมครับ ทำการสำรวจในส่วนของตัวแท่งนะครับ ที่อยู่ด้านบน แล้วก็เลือกในส่วนของตัวเลือกอันแรกครับ ก็ตรงนี้รายละเอียดผมข้ามไปเลยนะครับ โอเค น่าจะใช้ได้ครับ แล้วก็ได้ Quicksilver มาอีก สิบห้า นะครับ เอ่อ พูดถึง Quicksilver ตอนนี้ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนครับ ว่าเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรครับ ของรางวัลนะครับ จะได้เป็นอะไรครับ หกร้อย unit หรือ หกร้อย หน่วยครับ แล้วก็ Living Slime ครับ ที่จะเอาไปเผาเป็น Nanite นะครับ ก็ ตรงนี้ อืม จะเอาไปเผาหรือจะเอาไปทิ้งดี เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันใกล้จะจบซีซั่นละ แล้วก็ Nanite เหมือนเราจะไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมีข้อสงสัยครับ พอดีว่าผมพูดค้างติดไว้อยู่ที่ตัว Quicksilver ณ ตอนนี้นะครับ เรามี Quicksilver อยู่ สี่สิบห้า หน่วยครับ เออผมอยากจะลองใช้อีกสักหนึ่งรอบ ดูว่าถ้าสมมติว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำ quest นี้เพื่อเก็บ Quicksilver ได้อีกหรือเปล่าครับ จริงๆตรงนี้เพื่อ เออต้องบอกว่า เออ เพื่อสนองนี้อยากรู้เฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้ครับ แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเมื่อเราเก็บครบแล้วเนี่ย เราอยากจะทำต่ออีกสักรอบนึงเพื่อดูว่าจะได้ Quicksilver หรือเปล่า ก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้ เอ่อ ผม ขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวภารกิจต่อไปเนี่ย จะเป็นการ อ๋อ ภารกิจต่อไปนะครับ ขึ้นมาแล้ว เป็นการ เอ่อ เป็นการซื้อครับ เครื่องมือตัวหนึ่ง ชื่อว่า Mid Beacon ครับ ภารกิจคืออะไรครับ ภารกิจคือ โปโลเนี่ยได้ทำการสร้างเครื่อง Mid Beacon แล้วก็ได้เก็บในส่วนของเอ่อประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ ให้เราตรงไปยัง Space Anomaly ครับ เพื่อทำการ เก็บหรือรับ Mid Beacon ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถได้เลยไหม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวตรงไปยัง Space Anomaly ครับ แล้วก็ไปเจอกันตรงนั้น แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตรงไปยังโบราณสถานก่อน แล้วก็จะลองไปดูว่าถ้าภารกิจนี้สำเร็จแล้วเราสามารถยังคงสามารถสังเคราะห์ประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ในส่วนของ Quicksilver อีกไหม ก็ยังไงเดี๋ยวผมตัดไปเลยครับ ไปเจอกันที่ Space Anomaly เลยครับ เอาละครับ ก็มาถึงในส่วนของ Space Anomaly แล้วนะครับ ก็ผมสรุปนิดนึงละกันหลังจากที่ผมได้ทดลองนะครับ เมื่อทำการเก็บในส่วนของข้อมูลนะครับ ครบ สาม อันแล้วตาม quest เนี่ย ผมลองเอ่อไปเก็บในส่วนของสถานที่อื่นๆต่อนะครับ พบว่าสามารถเก็บได้ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมเก็บไปอีกสัก สองสาม ที่เนี่ยเพื่อที่จะทดสอบดูว่าเราจะสามารถเก็บได้ขนาดไหน ซึ่งปรากฏว่าเราน่าจะเก็บได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมี Quicksilver อยู่ เก้าสิบ หน่วยแล้ว แล้วก็ตามภารกิจนะครับ มาทบทวนกันนิดนึง ให้เรา ไปหาในส่วนของโปโลครับ ก็เข้าใจว่าโปโลเนี่ยน่าจะทำเครื่องมือตัวนี้ให้เราแล้วนะครับ ในส่วนของ Mid Beacon ครับ ก็โปโลจะอยู่ทางด้านบนนะครับ เออเมื่อสักครู่นี้ผมสังเกตอะไรเหมือนกับ Quicksilver Quicksilver เนี่ยครับ เดี๋ยวลองคุยกับโปโลดูก่อนแล้วกันครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อคุยกับโปโลนะครับ ไม่ได้ครับ ภารกิจ หรือว่าเราจะต้องไปทำการซื้อครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คในส่วนของร้านค้า ใน Space Anomaly สักนิดนึงนะครับ โอเคครับ แปลว่าตาม quest จริงๆด้วยเราต้องทำการซื้อในส่วนของ Mid Beacon ครับ จากร้าน Quicksilver Synesis Companion ครับ ก็คือร้านนี้นั่นเองครับ เนี่ยครับชื่อร้าน เอ่อ สามารถซื้อฟรีได้ไหม เลือกข้อแรกนะครับ แล้วก็ ตัวที่เราจะต้องทำการซื้อเป็นตัวนี้ครับ แปดสิบ ใช้ Quicksilver ครับ แปดสิบ แล้วก็ ไม่ได้ซื้อฟรีด้วยครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอเอ่อดูสักนิดนึง ก็ในด้านนี้จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่เราทำมาในแต่ละ Expedition นะครับ ก็น่าจะไม่เกี่ยวกันครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราเนี่ยไม่มีทางเลือกครับ จะต้องซื้อจริงๆ แล้วก็ด้วยความโชคดีนะครับ ด้วยความที่ว่าผมเนี่ย ทำการสำรวจเก็บข้อมูลต่อนะครับ จนได้ Quicksilver ครบ เก้าสิบ หน่วยหรือ เก้าสิบ unit แล้ว สามารถซื้อได้ครับ เพราะว่ามันใช้ แปดสิบ unit นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ย เอ่อดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้เล่นตามนะครับ ก็คือแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปทำการเก็บรวบรวมข้อมูลจนครบนะครับ ให้ได้ ประมาณ เก้าสิบ เนี่ยแหละครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ ในโหมดนี้เราน่าจะทำในส่วนของ quest ที่ได้ Quicksilver ได้นะครับ ก็ มาดูในส่วนของแท่นตรงกลางตรงนี้ครับ ก็นะตอนนี้นะครับ จะมีภารกิจให้เราทำครับ คือภารกิจอันนี้ที่ได้ หนึ่งพันสองร้อย Quicksilver เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ จะได้ สองร้อยห้าสิบ Quicksilver ครับ ก็ภารกิจตรงนี้อาจจะขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรอบแต่ละคน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาแบบ random นะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะได้ทำภารกิจตัวไหนครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เออ ผมขอไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าเนื่องมาจากว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ภารกิจไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าใคร มี Quicksilver ไม่พอครับ ก็จะมีสองทางเลือกให้เลือกนะครับ คือมารับภารกิจตรงนี้ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเหมือนของผมที่ทำเนี่ยก็คือการไปเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับ อีก คาดว่า เอ่อ ได้ที่ละ สิบห้า นะครับ ก็เก็บทั้งหมด หก ที่ครับ ใช่ครับ ทั้งหมด หก ที่ก็จะได้มา เก้าสิบ Quicksilver ครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอทำการซื้อเลยแล้วกัน เอ่อ ไอเทมที่ต้องซื้อนะครับ คือ Mid Beacon ครับ ก็ซื้อมาหนึ่งอัน เรียบร้อยครับ แล้วก็จบภารกิจเลยครับ แค่เราซื้อ ตอนแรกเนี่ย <laughs> เข้าใจว่าน่าจะได้ฟรีๆนะครับ เพราะว่าเป็นของที่โปโลเป็นคน craft ขึ้นมาหรือประดิษฐ์ขึ้นมา แต่ดันมาขายเราครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ มันก็คงเป็นเหตุผลแหละครับว่าทำไมเราถึงได้ Quicksilver ในภารกิจก่อนหน้านี้ โอเค ผมลืมดูในส่วนของของรางวัลเลย ของรางวัลที่ได้นะครับ ในภารกิจนี้ก็จะได้ nanite อีก หกร้อย nanite ครับ แล้วก็เป็นไอเทมเข้าใจว่าน่าจะเอาไป เผาใช่ครับ ไปเผาเพื่อทำ nanite ซึ่งเราก็ ไม่ได้ต้องการ nanite อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วมาต่อไปไปดูในส่วนของภารกิจต่อไปครับ ภารกิจต่อไปคือให้ทำการใช้ในส่วนของ Mid Beacon ครับ ก็ทำการพิมพ์ในส่วนของภารกิจเลย ตรงนี้เนี่ยการที่เราจะใช้ในส่วนของเครื่องมือ Mid Beacon ได้นะครับ เราจะต้องตรงไปยังระบบเป้าหมายหรือดวงดาวเป้าหมายก่อนนะครับ โดยที่เราสามารถเช็คได้จาก Galaxy Map ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปเจอกันด้านนอกของ Space Anomaly นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวออกไปจากตรงนี้สักประมาณนึงเราถึงจะสามารถเปิดในส่วนของ Galaxy Map ได้นะครับ ก็ผมขอเล็งเอาไว้สักประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ ฟังก์ชันในการวาร์ปได้นะครับ โอเค แล้วก็เปิดในส่วนของ Galaxy Map ขึ้นมาครับ อ๋อ โอเค ไม่ไกลครับ ก็จะอยู่ระบบดวงดาวข้างๆ อ๋อ ผมเข้าใจนะ ก่อนหน้านี้ที่เจอในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ตอนที่กระโดดมายังจุดเป้าหมายในจุดนัดพบจุดที่ห้าเนี่ย พอดีว่าผมเห็นสัญลักษณ์นี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เอะใจเลยครับ นึกว่ามันเป็นสุสานหรือหลุมศพของผู้เล่นคนอื่นนะครับ สรุปว่าคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ในการทำ quest quest นี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราไปเจอกันที่ดวงดาวเป้าหมายเลยครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นดวงดาวครับ แล้วก็เป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ในสักดวงดาวหนึ่งในระบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่เป้าหมายครับ เอาละครับ ตัดกลับมาตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า เอ่อ จุดที่เราจะต้องไปคือจุดตรงนู้นครับ แต่ว่า <laughs> ผมเหลือบมาเห็นต้องเป็นสถานที่นี้แน่ครับ เพราะเนื่องมาจากว่าเห็นได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เป็นดวงดาวที่ไม่มีอะไรบดบังทัศนวิสัยครับ แล้วก็ทำไมด้านล่างมีจุดจอดยานให้เราด้วย สองจุดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ จอดไปเลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ หรือว่าของผู้เล่นคนอื่นหรือเปล่า แล้วก็คาดเดาได้เลยครับว่าต้องเป็นสถานที่นี้แน่ๆครับ โอเค จอดยานครับ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะครับ ผมจะลองสแกนในส่วนของสิ่งก่อสร้างดูก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ โอเคครับ ใช่จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ทำการใช้เครื่องมือครับ ตัว Mid Beacon นะครับ อยู่ในช่องเก็บของครับ แล้วก็ทำการใช้เลย แล้วก็รอสแกนสักครู่นะครับ หลังจากนั้น เออ เหมือน เหมือนมันจะมีสั่นๆครับ โอ้ นู่นๆครับ ผมสังเกตเห็นแล้ว มียานบางอย่างนะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็ตอนนี้ mission ใหม่ขึ้นมาแล้วครับ ให้เรา summon ในส่วนของ Starship ครับ แล้วก็ตรงไปยัง อ๋อ ผม เราเนี่ยน่าจะ summon เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับไปที่ยานของเรานะครับ แล้วก็ตามสัญญาณ โอ้ นู่นครับ นู่นครับ โอเค เจอแล้ว ในส่วนของยาน ก็ตรงนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนในส่วนของเกม Mass Effect นะครับ ด้วยความที่ว่า Expedition Season นี้เนี่ย เขาจับเอายานของเกมนี้เข้ามา collab กันนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยเล่นเกม Mass Effect นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับ ใครที่เป็นแฟนเกม Mass Effect เนี่ย ต้องบอกว่า เอ่อ ถูกใจแน่ๆครับสำหรับการ collab สองเกมนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ เมื่อเราเข้ามาใกล้นะครับ มันจะมีสัญญาณส่งออกมาครับ ให้เราทำการกดพูดคุยครับ สื่อสารสัญญาณ แล้วก็ตรงนี้เหมือนยานนี้จะเป็นยานที่ เอ่อ คือมันใช้คำว่า Anomalous นะครับ ขออภัย Anomalous ครับ ก็คือเป็นยานที่ไม่ใช่เป็นยานปกติที่อยู่ภายในเกมนี้ครับ ใช่ เพราะว่า มันหลุดมาจากเกมอื่นนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ดูท่าแล้วเหมือนจะ กำลังสื่อสารหรือส่งสัญญาณกันอยู่ครับ แล้วก็ยานนี้ครับ มีชื่อว่า เอส เอส วี Normandy นะครับ เอส อาร์ วัน หก นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการเชื่อมต่อครับกับยานลำนี้เลย แล้วก็เราสามารถเอายานลำนี้มาใช้ได้นะครับ แต่ว่าการใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอามาใช้เป็นยาน Starship นะครับ แต่ยานลำนี้เนี่ยใช้เป็นในส่วนของยานลูกครับ ยานลูกก็คือสามารถส่งออกไปทำภารกิจในยานแม่ได้นะครับ โอเคทำการ add ครับ แล้วก็จบในส่วนของภารกิจครับ รู้สึกว่าภารกิจนี้น่าจะเป็นภารกิจต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จบในส่วนของเฟสที่ห้าเลย ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ ผมข้องใจกับยานอีกลำหนึ่งที่ตอนแรกมัน มันโชว์อยู่ มันมันลอยอยู่ด้านบนนะครับ ยังอยู่หรือเปล่า ก็เหมือนจะไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เราไปดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนครับ ภารกิจนะครับจะสำเร็จสองอันรวดเลยครับ ก็จะเป็นภารกิจในการใช้เครื่อง Mist Beacon นะครับ จะได้ในส่วนของ nanite หกร้อย unit ครับ Runaway Mole ครับ เอาไปทำการเผาเพื่อให้ได้ nanite ครับ แล้วก็อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ก็จะได้หกร้อย nanite เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้เอ่อน่าจะเป็นไอเทมที่ไว้เผาสำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ nanite เหมือนกันนะครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้ของคือผม มองว่ามันเป็นขยะครับ คือเหมือนเราไม่ได้ต้องการ nanite ขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืม รับของรางวัลในเฟสที่ห้าครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อสติกเกอร์นะครับแบนเนอร์อะไรพวกนี้ต่างๆ รวมไปถึงยาน เอส เอส วี Normandy ด้วย โอเคครับ แล้วก็ เมื่อจบในส่วนของโหมด Expedition ทั้งห้าเฟสแล้ว อย่าลืมครับไปรับของรางวัลใหญ่ครับ ของรางวัลใหญ่นะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Expedition นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว Final Phase ครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเออเรามีตาสัญลักษณ์นะครับ ครบห้าเฟสเรียบร้อยแล้วมาทำการกดรับรางวัลด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ Title ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อยศต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้จะมีเพิ่มมาสองยศก็จะเป็นเอ่อ Renegade ครับกับตัว Paragon นะครับ โอเค ก็ทำการรับเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็สำหรับโหมด Expedition นะครับ ในซีซั่นที่สองที่เอากลับมาให้เล่นกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย ของรางวัลผมว่าดึงดูดใจมากครับสำหรับซีซั่นนี้ แล้วก็น่าจะ ปิดซีซั่นได้ครับสำหรับซีซั่นที่สอง แล้วก็ในส่วนของซีซั่นที่สามและซีซั่นที่สี่ผมจะไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเคยเล่นไปเรียบร้อยแล้ว คิดว่าตัวภารกิจเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมครับ ก็ถ้าใครอยาก จะเล่นอีกรอบนึง หรืออยากจะดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในซีซั่นที่สามและซีซั่นที่สี่ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับ เกม No Man's Sky ใน อี พี นี้โหมด Expedition ซีซั่นที่สอง เฟสที่ห้าก็จบลงไปครับ ปิดซีซั่นกันไปเลยครับสำหรับซีซั่นที่สองนะครับ ก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ในซีรีส์ No Man's Sky ครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ลากันไปครับ สวัสดีครับ